สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับเนาะสวัสดีปีใหม่นะครับ ผมอ่าตอนรับปีใหม่นะครับ ปีปีงูใหญ่นะพี่น้องเนาะอ่าปีมังกรนะครับ ผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมอ่า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเนาะอ่า ปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผม เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เซลลักนะครับผม เอฟ ซี คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมลำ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 รวยๆนะครับผมโชคโชคมันมันตลอดปีนะครับผมแล้วก็ตลอดไปนะครับเด้อนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเซลลักสิพามามาอัปเดตนะครับผมอัปเดตรถสี่สิบแรงเนาะอ่าตอนนี้เซลลักอยู่หน้าร้านนะครับอ่าก็จะมีโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้น สองหมื่น บาทนะครับผ่อนแบบใดนะครับผมอ่า ขั้นไหนค่างวดแบบใดนะครับชั่วโมงแบบใดนะครับเนาะเอาไปเบิ่งกันเลยนะพี่น้องเด้อไป ครับก็ ดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาทก็จะเป็นคันนี้นะครับผมคันแรกนะครับเนาะ ตัวนี้ รถปีหกสองพี่น้อง รถปีหกสอง สองพันกว่าชั่วโมงนะครับผมเนาะ สองพัน กว่าชั่วโมง สภาพ เดิมๆนะครับผมอ่าเดิมๆยังไม่ได้แกะ นะครับยังไม่ได้รื้อนะครับผมอ่าถ้าสมมติว่าลูกค้าจับจองแล้วก็สิตรวจเช็คสภาพให้ฟรีนะครับตรวจเช็คสภาพให้ฟรีเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับผม ตัวนี้งวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับผมงวดใหญ่กับบ่แพงพี่น้อง เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ อ่าสำหรับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผมดีที่ตัวนี้เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ธรรมดานะครับเด้ออ่าเป็นรถจากคูโบต้าบ้านดุงเฮานี่นะครับผม รถใกล้ๆนะครับผมเดิมๆ นะครับยางหน้ายางหลังยังเดิมๆอยู่ นะครับสวยๆงามๆนะครับผมดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาทนะครับผมอ่าเบื้องข้างหลัง นะครับ สวยๆงามๆนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับพี่น้องเนาะอ่าตัวนี้ดาว สองหมื่น บาทนะครับ ตรวจเช็คสภาพให้ฟรีนะครับผมสำหรับ รถปีหกสองเนาะคันนี้เนาะ อ่า สำหรับคันแรกนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นคันที่สองนะครับแต่ว่าตัวนี้ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมโอ้ทอแต่งได้พี่น้อง นะครับทอแต่งตัวทอสูงเนาะ ตัวนี้รถปีหกสามนะครับเด้อเดิมๆคือกันนะครับผมสวยๆงามๆนะครับ เดิมๆนะครับสภาพนางฟ้านะครับผมอ่าถ้าสมมติว่าลูกค้าจับจองแล้วก็จะตรวจเช็คสภาพให้นะครับผมเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ รอบคันนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ สองพันหกร้อย ชั่วโมงครับพี่น้องคันนี้ นะครับแต่ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพันหลังนะครับผม อ่ายางหน้ายางหลังนะครับคันยางหน้าคันที่ซื้อเพิ่มก็คู่ละ ห้าพัน นะครับผมยางหลังยางหลังคู่ละหมื่นนะครับผมอ่าสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับเด้ออ่าซื้อเพิ่มให้เปลี่ยนให้ได้นะครับผม อ่าสามารถคุยรายละเอียดกับเซลล์ได้นะครับสอบถามได้นะครับรถคันนี้บ่บ่อยู่ไกลได้พี่น้องนะครับอ่า นะครับผมรถอยู่ใกล้ๆนี่ครับสวยๆงามๆนะครับ สงสัยอยู่ในอุดรเท่านี้แหละครับผมสำหรับรถคันนี้เนาะ อ่ารถใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับรถปีหกสาม งวดน้อยก็เดือนละ สองพัน นะครับผมงวดใหญ่ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ เนาะสำหรับคันนี้นะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคันที่สองนะครับ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสอบถามได้นะครับเด้อ อ่าสำหรับคันนี้คันที่สามนะครับเนาะ อ่าคันที่สามก็ ตัวนี้ก็รถปีหกสามเพื่อนพี่น้องแต่ก็จะสภาพ สวยๆขึ้นมาอีกสภาพหนึ่งนะครับผมอ่าเป็นรถเกรด A นะครับ เนาะรถเกรด A นะครับผม ตัวนี้ก็ดาวขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็นดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับผมเนาะสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปีหกสามพัน แปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผมพันแปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกรด A นะครับสภาพนางฟ้าเกรด A นะครับก็จะเป็นอีกอีก อ่าเกรดหนึ่งนะครับผมอ่ารถก็จะเกรดบ่คือกันนะครับผมรถแต่ละคันเนาะ อ่าแต่ว่าตัวนี้ก็คือดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับงวดน้อยก็เดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ อ่าสำหรับคันนี้นะครับรถนี่ละอันรถคันนี้อยู่บึงกาฬเฮานะครับผมใกล้ๆนะครับผม อ่า เฟืองท้ายปกตินะครับเดิมๆนะครับผมคานหน้าเดิมๆปกตินะครับ คลัตช์ยังไม่เคยรื้อนะครับผมเครื่องเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมยังไม่เคยถอดยังไม่เคยแกะนะครับ อ่าช่วงล่างนะครับ สวยๆงามๆนะครับผม เขามา เลือกมาชมนะครับผมเขามาเลือกมาชมเขามา คุยรายละเอียดกันได้นี่นะครับเสร็จแล้วก็ยกตัวอย่างให้เบิ้งนะครับผมสำหรับคันแรกนะครับ อ่าคันแรก ดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับผมก็จะเป็นสภาพนี้นะครับคันที่สองนะครับทอแตงนะครับทอสูงกับดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เนาะ ค่างวดงวดนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ อ่าคันที่สามนะครับดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับผมอ่างวดนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมเนาะ กันนี้แหละครับเสื้อรักกับผ้ามาอัปเดตแบบนี้แหละนะครับอ่าเปรียบเทียบให้ฟังนะครับเปรียบเทียบราคาให้ฟังระหว่าง อ่าสภาพอ่าเกรด B เกรด D แล้วก็เกรด A นะครับผมมันจะมันจะบ่คือกันเนาะครับเนาะ อ่าจะบ่คือกันนะครับผมสำหรับคันที่สามนะครับ อ่าสำหรับ คันนี้ก็จะเป็น เอส พี นะครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับราคาก็จะขึ้นมาอีกจักน้อยนะครับผมตัวนี้ดาวอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะพี่น้องเนาะอ่า หกหมื่น บาทรถปีหกสามนะครับตัวเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอ่าข้อแตกต่างของ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับอ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็จะมีตัวนี้นะครับผมเกียร์ เตา ไปอยู่ข้างหลังเกียร์กระต่ายมาอยู่ข้างหน้านะครับผมอ่าสำหรับ เอส พี เนาะอ่า แล้วก็จะมีมือจับตรงนี้ขึ้นมานะครับผมมือจับตรงนี้ แล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือสามารถชาร์จแบตได้นะครับ มีที่ชาร์จแบตนะครับผมอ่ามีที่ชาร์จแบตได้นะครับ อ่าแล้วก็จะมี คิ้วนะครับไฟตานะครับผมอ่าอันนี้ก็คือ คิ้ว อ่าไฟไฟส่องสว่างทั้งข้างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คิ้วใต้ตาตรงนี้นะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถรับรองน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้แค่นั้นนะครับผมก็บ่ได้แตกต่างกันหลายระหว่าง L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที กับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมเนาะ รูปโฉม แตกต่างกันแค่รูปโฉมเล็กๆน้อยๆนะครับผมบ่ได้แตกต่างกันหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่า อ่า อัตราการกินน้ำมันจะแตกต่างนะครับผมแล้วก็กำลัง กำลังเครื่องก็จะ แห้งขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับผมก็บ่ได้มีอหย่างแตกต่างกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สามารถสอบถามได้นะครับแต่ว่าคันคันนี้ L L อ่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้นะครับผมก็จะ ดาวอยู่ที่ หกหมื่น นะครับงวดน้อยเดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับผมเนาะสำหรับคันนี้นะครับเนาะอ่า อันนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้เชื่อเรากับผ้ามาอัปเดตนะครับผมอ่า L สี่สิบ นะครับ สี่สิบ แรงม้านะครับผมไปทั้งเบิดก็คือ อ่ายกตัวอย่างนะครับผมตั้งแต่รุ่นดาวต่ำๆนะครับ ดาวต่ำๆขึ้นไปหาดาวสูงๆเนาะอ่าจากดาว สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับผมดาว สามหมื่น นะครับจนไปฮอดดาว หกหมื่น นะครับ สภาพมันจะบ่แตกต่างอ่าสภาพมันจะบ่คือกันนะครับ สภาพมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับหนึ่งขึ้นอยู่กับปีการทำงานนะครับสองขึ้นอยู่กับชั่วโมงการทำงานนะครับ แล้วก็สภาพ รถแต่ละคันนะครับผมเนาะนี่ละพี่น้องเซลล์ลักก็จะพามาอัปเดตนะครับผมอ่าอัปเดตรายละเอียดให้เบิ่งจังซี่นะครับผมอ่าถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมนะครับเด้ออ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับผมเบอร์โทรติดต่อเซลล์ลักนะครับบ่ว่าจะเป็นค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ เข้าไปในไลน์แล้วก็กดเข้าไปคำว่าค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ หรือว่าค้นหาด้วยไอเบอร์โทรศัพท์ ใส่เบอร์เซลล์ลักเข้าไป ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่งก็สิสามารถทักแชทนะครับแอดไลน์เขามาหาสอบถามเซลล์ลักได้นะครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซลล์ลักก็จะขอตัวนะครับผมขอตัวไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าค่อยว่ากันไหมว่าจะพามาอัปเดตอีหยังก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับเด้อเซลล์ลักขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ